ได้เวลากลับออฟฟิศน้องมัทพาเพลินแล้วพี่น้อง มื้อนี้เดินทางออกจากสมุทรสาครตั้งแต่ตี 5 เลยค่ะ ถึงมหาสารคามตอนบ่ายโมงพี่น้อง โชเฟอร์ก็เดสมองเทงเลยค่ะ เกมเป็นที่เรียบร้อย เป็นไข้เจ็บคอค่ะ อยากกินอีหยังฮ้อนๆ พะนะว่า เพิ่นก็รีเควสข้าวต้มมา บัดทีนี้มัทก็เลยจัดให้เลยง่ายๆ ค่ะ ข้าวต้มไก่ใส่หมูยอ ใส่ไก่ยอบ่ได้ <laughs> สูตรก็คือบ่มีค่ะ เละเทะเหมือนเดิม แล้วก็ลืมขั้นตอนมั่วซั่วไปเบิดเลยพี่น้อง สรุปว่าต้มข้าวต้มไก่เสร็จแล้วลืมใส่ผักค่ะ เอาหั่นกันสดๆ คาหม้อนี่ล่ะ <laughs> มีอันใดแน่พี่น้องที่ว่ามัทบ่ลืม บัดทีนี้กลายเป็นว่าข้าวก็เลยจะเปื่อยโพด เดี๋ยวต้องรอผักสุกอีก <laughs> มัทจะบ่ต้มให้ผักเขาเปื่อยนะคะ เพราะว่ามัทมักความกรุบกรอบจักหน่อย เรียบร้อย มัทก็ปิดไฟใส่ต้นหอมตักพร้อมเสิร์ฟจ้า เนื่องจากว่าเจ้าชายของเฮาก็ได้นั่งเล่นโทรศัพท์รอเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ก็บ่เป็นหยังจ้า เฮาพร้อมบริการ เพราะว่าเขาขับรถให้มัทนั่งทั้งเบิด 7 มื้อ 8 มื้อต่อกัน มัทบ่ได้ขับรถเองเลยค่ะพี่น้อง หลับลูกเดียวจ้า เอาบัดนี้ค่ะ ท่านชาย ลองซิมให้แหน่ มันสิเป็นจั่งใด เอากินโลด แซ่บบ่แซ่บมัทก็บ่กินนำดอกพี่น้อง ขับรถมาเมื่อยๆ นั่งรถมาเมื่อยล้ากะดอก ผู้ใดสิมากินข้าวต้มเนาะ มัทก็อยากกินแนวแซ่บๆ พุ้นแหล้ว แนวแซ่บๆ เผ็ดๆ พุ้นละเนาะ หลังจากที่เสิร์ฟเจ้าชายเสร็จนี่จ้า มัทก็ลอยไปหาตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง <laughs> มันต้องของแบบนี้ค่ะ แซ่บๆ ซี้ดๆ เผ็ดๆ จักหน่อย มันจั่งสิส่วงสิซื่นแม่นบ่ค่ะพี่น้อง หลังจากกินข้าวน้ำซ้ำปลาเรียบร้อย มัทก็ไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้วเฮ็ดอิหยังพี่น้อง ก็มาหาตอบคอมเมนต์ ไปมีปฏิสัมพันธ์กับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ต้องตัดต่อคลิปไว้ถ้าลงตอน 7-8 โมงเช้านี่ล่ะจ้า จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานน้องมัทพาเพลินแหน่เด้อพี่น้อง คลิปยาวลงทุกวันเวลา 7 นาฬิกานะคะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า